สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Shield Hero หรือที่เราเรียกกันว่าผู้กล้าโล่ผงาดกันอีกเช่นเคยนะครับ เกมเนี่ยเพิ่งจะเปิดมาสดๆร้อนๆวันนี้เมื่อตอนเที่ยงกว่าๆนี่เองนะ ผมก็ทำการไลฟ์พูดคุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำผู้เล่นมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่จะสุ่มตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะว่าควรสุ่มตู้ไหนถึงจะคุ้มนะครับ มีตัวละครตัวไหนบ้างที่ควรที่จะเปิดหาเป็นตัวแรก แล้วก็ค่อยๆไล่เคลียร์คอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวในวันนี้มีบอกแน่นอนนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard และเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในส่วนของตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของสายเติมเลยแล้วกันนะ สายเติมเนี่ยที่เราจะเติมกันจริงๆก็จะอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับ ถ้าไปสอบถามเกี่ยวกับร้าน Easycard อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ก็ได้ ตรงนี้มันจะเขียนว่า Day หนึ่ง ใช่ไหม Day หนึ่ง เนี่ยผมจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมันนะครับ ก็จะมีตั๋วมาให้เปิดกาชา limited ทั่วไปนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ที่เราควรโฟกัสก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ ใครที่รีตัวละครมาแล้วพร้อมที่จะเล่นแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดแพ็คนี้เลยนะครับ แพ็คนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวันที่สองที่เราจะได้รับ นั่นก็คือตัวละครระดับ Epic นะครับ ฟิโลร่าง Queen นั่นเองนะ ฟิโลเนี่ยมันจะมีสองร่างนะครับ ก็คือร่างที่เป็นระดับ เอส อาร์ กับร่าง เอส อาร์ นะ แต่ผมจะให้ดูร่างระดับ เอส อาร์ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้ตัวนี้มาแล้วเราแบบเออไม่ต้องเติมแล้วอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจว่าร่างนี้กับอีกร่างนึงเนี่ยมันคนละร่างกันนะครับ ร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่ ตึงโคตรๆเลยนะครับ เน้นแบบ skill damage มีแบบว่าการโจมตีหมู่ด้วย อย่าง skill แรกที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage แบบตัวบุคคลเดี่ยวๆนะครับ ไปได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำ damage รุนแรงมากนะครับ แต่ยังไม่วายในเรื่องของ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และไปถึง skill สุดท้ายนะครับ จะเป็นการเรียกทอร์นาโดออกมาทำ damage โจมตีเนี่ยคูณห้าไปจนถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อันนี้ถือว่าโหดมากๆ แล้วเป็น skill ที่ทำ damage หมู่ด้วยนะครับ ดูจากคลิปนี้ก็น่าจะรู้นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าได้ตัวฟิโลมาแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ เรามีสายเวทระยะไกลที่ทำ damage ได้แบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวนี้ดีไหมเนี่ย ผมแนะนำว่าใครที่แบบเป็นสายเติมงบน้อยเนี่ย ยังไงราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับตัวฟิโลตัวนี้ พอหลังจากเราเติมเสร็จแล้วนะครับผมก็วกกลับมาในส่วนของตู้กาชากันบ้างนะครับ ตู้กาชาเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตู้นะ ผมไล่ไปตั้งแต่อันล่างสุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันล่างสุดเนี่ยจะเป็นตู้กาชาที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของเพชรในการเปิดได้นะครับ จำเป็นต้องใช้ตั๋วใบนี้เท่านั้น แล้วตั๋วใบนี้เนี่ยได้มายังไงกันบ้างนะครับ ผมก็จะเป็นการทำ quest อิเล็กเคขาทั่วไปตามที่เขากำหนดมาให้นะ แล้วเราก็ทำแล้วก็เอามาเปิดกาชาตรงนี้ได้ ตัวละครที่จะอยู่ในตู้เนี่ยก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวระดับ เอส อาร์ ทั้งนั้นเลยนะไม่ได้มีตัวแบบ เอส เอส อาร์ มาอยู่ในตู้นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราข้ามไปได้เลยเราไปดูในส่วนของตู้ Limited กันบ้างนะครับผมตู้ Limited เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ควรเปิดหาเหมือนกันไหมสำหรับผมผมยังมองว่ายังไม่แนะนำให้ใช้เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเริ่มแรกนะครับยังไม่ได้รีบใช้ตัว buff อะไรพวกนี้ควรใช้ฟิโลหรือว่าตัวทำ damage แบบแรงๆไปก่อนแล้วก็จะมีตัว heal หรือตัว buff ที่เป็นการป้องกันอย่างเงี้ยมาช่วยมากกว่านะครับแต่ตัวทางด้านของน้องแกะตัวนี้เนี่ย ผมยังมองว่ายังไม่จำเป็นนะสำหรับการเปิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เติมแพ็คราคาถูกไปเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้มันจะติ๊กเลือกตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราจะเปิดโดยใช้เพชรถ้าเกิดเราเติมมาเยอะนะมันก็จะเขียนไว้ว่า ห้าพันคูณสิบ นะครับตู้ limited แล้วดูของที่จะออกนะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครตู้นี้อย่างเดียวเลยนะครับก็คือตัวน้องแกะตัวนี้ตัวเดียวเลยที่จะออกมานะส่วนที่เหลือที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นพวกเศษในการอัพตัวละครต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของอัพตัวพระเอกนะครับผมอันเนี้ยสามารถเอาไปอัพ skill พระเอกได้หรือแม้กระทั่งแบบพวกลูกแก้วเอาไปอัพ soul อะไรพวกนี้ก็จะมีให้เหมือนกันก็เลยยังคิดว่าไม่แนะนำให้ใช้ในเรื่องของเพชรเนี่ยมาเปิดนะครับเพราะว่ามันต่างกันแบบหลายเท่าเลยอันนั้นคือ ห้าพัน อันนี้ สองพัน ได้ตัวละครมาด้วยนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีตั๋วตรงนี้เยอะนะครับผมเรามาติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะว่าให้ใช้ตั๋วในการเปิดนะครับมันจะใช้ทั้งหมดเนี่ยสิบใบในการเปิดใช่ไหมเท่ากับว่าเราซื้อแพ็คตรงนั้นไปเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้เจ้าตัวเนี้ยมาแล้วนะครับก็เอามาเปิดตู้นี้เล่นก็ได้นะครับเผื่อมันจะออกตัวละครมาเลยจะได้จบๆไปนะและตู้ต่อไปก็จะเป็นตู้ raid ของน้องฟีโร่ร่าง queen นั่นเองนะครับใครที่ไม่ใช่สายเติมแล้วกันเป็นสายฟรีแบบจ๋าๆเลยไม่อยากเติมเงินเพิ่มแล้วเนี่ยก็จะมาเปิดตู้นี้กันนะครับผมเพื่อที่จะเอาตัว queen ตัวนี้นะครับตัวฟีโร่เนี่ยไปเป็น damage ให้กับทีมเป็นตัวที่น่าจะเปิดหามากที่สุดแล้วเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่ามันได้ damage ที่ดีด้วยและ rate ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตู้นี้เนี่ยก็คงจะเป็นเฉพาะคนที่ชอบตัวน้องฟีโร่นะครับฟีโร่ร่าง queen เนี่ยนะที่จะเปิดหาเท่านั้นนะครับเพราะถ้าจะมาเปิดตู้นี้เพื่อหาตัวอื่นผมมองว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่เราย้อนกลับไปตู้สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับตู้นี้เนี่ยก็คือตู้ที่ผมเนี่ยตั้งใจจะเปิดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ตัวละครตัวไหนเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้าตัวละครหลักบ้างนะครับสมมุติว่าสามตัวนี้แล้วกันผมได้ไปเรียบร้อยแล้วผมยังไม่อยากเพิ่มดาวของตัวละครพวกที่ได้ซ้ำนะอยากจะได้ตัวละครอื่นให้มันครบก่อนก็สามารถเลือกตัวละครที่ถูกใจเนี่ยไว้อยู่ใน list ห้าตัวนี้ได้แล้วก็กด confirm ได้เลยครับมันก็จะสุ่มหาตัวที่ถูกใจเนี่ยออกมานะครับผมถ้าเกิดเราได้ตัวแล้วเนี่ยก็ค่อยดึงมันออกมาก็ได้นะแต่มันจะให้ตั้งห้าตัวนะครับเราจะกด confirm โดยที่มีสี่ตัวหรือสามตัวไม่ได้ยังไงก็ต้องใส่ให้ครบห้าตัวนะครับและในตู้นี้เนี่ยจะมี rate การันตีออกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือของ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดเลย โอกาสออกเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไอโอกาสออก ศูนย์จุดสี่เก้า เนี่ย มันก็ห่างอยู่แค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่มันจะมีอีกสองตัวที่โดดๆมาเลย ก็จะเป็นตัวฟิโลร่างควีนที่ผมบอกใช่ไหม ที่เราเติมซื้อกันอ่ะ ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โอกาสหาก็ยากแล้ว และก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าควรที่จะหาแน่ๆ ถ้าใครดวงดีได้ถือว่าโคตร work เลยครับ ก็คือ ลาฟทาเลีย มานาซอส ศูนย์จุดศูนย์ห้า อีกเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตึงอีกเหมือนกันนะ มันตึงยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในแกลเลอรี่ก็แล้วกัน ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวร่างไหนนะ อ่า ร่างนี้เลยครับ ร่างนี้ความสามารถเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูดิ มี costume ด้วย ตัวละครของมานาซอสเนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของการทำ damage ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีได้ เอ ที เค เพิ่มด้วย แล้วก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ cri rate อีกต่างหากนะ พวกที่เล่นสาย cri สายอะไรพวกนี้น่าจะถูกใจนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นซิงเกิล เอ ที เค นะครับ ก็คือเป็นการโจมตี damage เดี่ยวนั่นเอง ถ้าใครที่ชอบ damage แบบ pure ๆ จัดๆเลยเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ลาฟทาเลียร่างนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้ว แต่ก็ยังมีคนสงสัยนะครับผมว่าถ้าเกิดเราเข้ามาดูในสมุดตรงนี้แล้วเนี่ย มันยังมีในส่วนของตรงอื่นที่เราสามารถดูได้อีกด้วย ตัวละครที่มันยังไม่เข้ามาในตู้มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ผมก็พอแนะนำให้ได้สำหรับในคลิปนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นข้อมูลเสริมไปแล้วกันหลังจากที่คุยเรื่องตู้กันหมดแล้วนะ ก็จะมีในส่วนของลาฟทาเลียร่างซัมเมอร์ร่างซัมเมอร์เนี่ยมันดียังไงก็ดูนะครับ หลังจากใช้ปืนเพื่อที่จะเข้าไปชมเกมได้นะครับ ว่าการโจมตีเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ ผม test ให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับ การโจมตีร่างยิงปืนของลาฟทาเลียนะครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วเนี่ยผมก็ชอบร่างนี้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเข้ามาในตู้เนี่ยอาจจะต้องเปิดหาให้มันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นอย่างโกลินเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ถ้ามันมาในตู้เมื่อไหร่ ผมแนะนำว่าให้เปิดหาได้เลย รู้สึกว่าคงจะไม่นานนะครับ ไม่น่าจะนานขนาดนั้นในการเปิดหาตัวโกลินเนี่ยนะ อาจจะสักพักหนึ่งก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวเจดตัวนี้นะครับผม ที่ผมกำลังชี้ให้ดูอยู่เนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรเปิดหาเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ